รีวิวนะครับเป็น TOYOTA CHR นะครับผม Hybrid คันนี้มีปัญหานะครับเสียงภายนอกเข้าห้องโดยสารมากกว่าปกตินะครับผมอ่าช่วงแรกๆเนี่ยเสียงจะเข้าน้อย พอใช้รถไปสักระยะหนึ่งอ่าลูกค้าบอกว่าเอ้ยเสียงมันเริ่มเข้าเยอะแล้วมันเริ่มมีเสียงดังที่ประตูสองข้างนะครับเริ่มดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอ่าลูกค้าอ่าลูกค้าเลยมาปรึกษาเรานะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับผมอ่าคันนี้นะครับเราเคยทำการนะครับเปลี่ยนยางกระดูกงูให้ลูกค้านะครับ อ่าเป็นแบบนวมหนา ยี่สิบ มิลทั้งสี่บานนะครับผมแล้วก็อ่าเพิ่มเติมยางฝาท้ายไปอีกหนึ่งบานนะครับเพื่อเพื่อเพิ่มความเงียบให้ห้องโดยสารทั้งหมดนะครับผม อ่าทีนี้ปัญหาของมันคืออะไรปัญหาของมันคือว่า อ่านี่อันนี้คือยางขอบประตูใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือนวมนวมที่อ่า ประตูมันจะมาชนใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้คือประตูที่จะมาชนของใหม่เนี่ยมันจะเป็นนวมป่องๆพองๆอย่างนี้นะครับอ่าพอรถถูกใช้งานไปนะครับถูกกดถูกประตูกดไปนานๆนี่นวมมันจะแบนแบนฟีบอย่างนี้นะครับผม อ่า แบนฟีบอย่างนี้นะครับแล้วมันจะทำให้เกิดช่องว่างนะครับรอบๆยางขอบประตูนะครับรอบๆบานประตูนะครับเป็นสาเหตุของลมเข้ารถกลิ่นเข้ารถเสียงเข้ารถที่หลายคนสงสัยนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง อ่าพอหลังเปลี่ยนเข้าไปนะครับ อ่าสิ่งแรกที่ได้นะครับประตูจะปิดแน่นขึ้น อ่าประตูเนี่ยจะปิดแน่นขึ้นอ่าใครที่ปิดประตูแล้วเสียงดังตึงตังนะครับอ่านั่นนะหมายถึงอ่าการเสื่อมสภาพของยางขอบประตูนะครับอ่านั่นก็คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าท่านจะต้องเปลี่ยนยางขอบประตูได้แล้ว อ่านี่อันนี้เป็นยางขอบประตูแบบนวมหนา ยี่สิบ มิลที่เราติดตั้งมาให้ลูกค้านะครับผมอ่าตัวนี้นวมชั้นเดียวแบบนิ่มนะครับผมแบบนิ่ม อ่าแบบนิ่มข้อดีคือว่าปิดประตูง่ายนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็งานติดตั้งนะครับนี่เข้ารูปเข้ารอยเหมือนเดิมจากโรงงานนะครับช่วงโค้งนะครับไม่พับไม่งอ อ่ารอยต่อด้านล่างนะครับ นี่อันนี้ตรงนี้คือรอยต่อด้านล่างนะครับเนี่ยของเดิมโรงงานอยู่ตรงนี้เราก็ไว้ตรงนี้ให้เขานะครับผมนี่ที่เดิมเลยเป๊ะเลยนะครับผมเข้ารูปเข้ารอยทั้งหมดประมาณนี้นะครับผมกับการเปลี่ยนยางขอบประตูใน TOYOTA CHR คันนี้นะครับผมอ่ะใครที่ใช้รถแล้วมีปัญหานะครับลมเข้ารถกลิ่นเข้ารถเสียงเข้ารถน้ำเข้ารถนะครับอย่าลืมนะครับอ่าคีรียางขอบประตูรถยนต์ที่ชลบุรีเราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ